ผู้เสียหายที่ถูกนางสาวปิยธิดาอุปริวงศ์หรือว่าฟองน้ำหลอกให้ร่วม ออมเงินออนไลน์ยังคงเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่องครับหลังจากถูกนางสาวปิยธิดาชักชวนโดยสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนร้อยละห้าต่อสิบห้าวันและร้อยละสิบต่อเดือนจนมีผู้หลงเชื่อร่วมออมเงินกว่า สี่ร้อย คนมูลค่าความเสียหายกว่า หกร้อย ล้านบาทครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนางสาวปิยธิดาพร้อมน้องชายและน้องสะใภ้ได้เดินทางออกจากนอกประเทศปลายทางที่ประเทศเวียดนามก่อนที่ศาลจังหวัดอุบลราชธานีจะอนุมัติหมายจับนางสาวปิยธิดาในคดีฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ส่วนน้องชายและน้องสะใภ้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานหากพบว่าร่วมกันกระทำความผิดจริงก็จะเสนอศาลเพื่ออนุมัติหมายจับ ขณะที่พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการประสานขอหมายแดงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อส่งต่อไปให้ตำรวจสากลตรวจสอบถิ่นที่อยู่ให้ชัดเจนของนางสาวปิยธิดารวมทั้งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
การตรวจสอบทางการเดินทางก็ปรากฏว่าได้มีการเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการต่อไปก็คือเรื่องของการประสานงานกับ ตำรวจสากลนะครับ เพื่อที่จะ ให้ได้หลักฐานที่เกี่ยวกับเป็น บุคคลที่เราต้องการตัวนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าหมายแดง เพื่อจะได้ให้ทราบนะครับว่าสถานะปัจจุบัน ผู้ต้องหารายนี้หลบหนีไปอยู่ที่ใด เพื่อที่ได้ดำเนินการนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยต่อไป
ขณะที่กลุ่มผู้เสียหายบางส่วนครับได้เดินทางไปที่บ้านญาติของผู้ต้องหาในจังหวัดอุบลราชธานีพบนะครับว่าญาติเนี่ยยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านพักตามปกติ ซึ่งเบื้องต้นกลุ่มผู้เสียหายร่วมลงขันการตั้งรางวัลนำจับนางสาวปิยธิดาเป็นเงิน สองแสน บาทเนื่องจากมูลค่าความเสียหายค่อนข้างสูงและกลุ่มผู้ร่วมลงทุนก็เดือดร้อนมากครับ